สวัสดีครับเจมาโตะมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาพร้อมกับ ของขายนะครับ หลังจากที่มีคลิปของฟรีไปรอบที่แล้วใช่ไหมนะครับ ก็ของฟรีเยอะแยะในกิจกรรม สงกรานต์ของเรานั่นเองนะครับ วันนี้ก็กลับมาเป็นของขายกันบ้างนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าของขายวันนี้เนี่ยน่าจะถูกใจนะครับ เนื่องจากว่าเป็นการเติมเงินรับของ แล้วก็อีกอันหนึงก็คือจะเป็นตู้สุ่ม diamond นะครับ ซึ่งชุดในตู้สุ่ม diamond นี่ก็ต้องบอกเลยว่าสวยงามนะครับ เป็นชุดนี้นี่เองนะขอเปิดนี่ก่อน นะ โอเคเรามาเริ่มกันที่อะไรก่อนดี ตู้สุ่ม diamond ก่อนละกันครับ ตู้สุ่ม diamond เนี่ยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 เดือนเมษายน ไปจนถึงวันที่ 2 เดือนพฤษภาคมก็อยู่ประมาณครึ่งเดือนได้ประมาณ 20 วันนะครับ ใครที่อยากได้ชุดนี้นะครับ
Don't underestimate me.
ก็จัดได้นะ
Don't underestimate me.
ครับ จัดได้ ต้องบอกว่าตัว ชุด เท่มากๆนะครับ สวยมากๆ เดี๋ยวเปิดให้ดู มาในชุดนี้ เป็นแบบกระต่ายสาวสุดเซ็กซี่นะครับ ก็เป็นอารมณ์แบบช่วงนี้ก็ใกล้ๆอีสเตอร์ใช่ไหมหรือผ่านไปแล้วไม่รู้อีสเตอร์นะครับ ก็มานี่ ชุดผู้ชายก็อยู่ในตู้รอบที่แล้วนะครับ ใครที่ ยังอยากได้ชุดผู้ชายนะครับ ก็ยังมีโอกาสอยู่วันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ พี่ลองคลิปให้ดู นี่ ท่าเยอะเหลือเกิน ท่าเยอะเหลือเกินนะครับอ่ะโอเค นี่คือชุดผู้ชายนะครับ ให้ดูแบบเร็วๆก็ เท่ดีนะครับ ก็เท่ดีกางเกงสวยนะ บอกก่อนนะ ยังไม่ธรรมดานะ รองเท้าความจริงก็เท่นะ หน้ากากก็เท่นะ อยู่ในตู้ ส่วนของผู้หญิงก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้ เนี่ยก็จะมี 4 ชิ้นด้วยกันนะครับ นี้ขอเปิดให้ดูนะครับ มีเสื้อกางเกงรองเท้าทรงผมนะครับธีมก็จะเป็นคู่กับตัวผู้ชายนั่นแหละนะ ซึ่ง สวย เป็นตัวที่ สวยหรูดูเรียบนะครับ ใครที่ชอบอะไรแบบเรียบๆสวยๆก็น่าจะชอบนะครับ ความจริงสวยทั้งตัวเลยนะสำหรับตัวนี้ทุกส่วนเลย ใส่อันอื่นไปก่อน ส่วนนี้ก็เข้า มา part แรกกันก่อนนะครับ part แรกนี่ก็จะเป็นเสื้อนะ ซึ่งเสื้อนี่จะเป็น2ตัว ข้างในจะเป็นคล้ายๆเสื้อเกาะอกนะ แล้วก็มีตัว choker ติดอยู่กับคอ ส่วนตัวนอกนะครับ จะเป็นเสื้อโค้ทที่ แต่งอะไรของเขาก็ไม่รู้นะขาดวินวินนะ มีรอยขาดตรงนี้นะ มีแหว่งตรงนี้นะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น สีดำฝั่งหนึ่งมีขาวนะ ความจริงก็อารมณ์อาจจะคล้ายๆชุดนี้นิดนึงนะครับ นี่คล้ายชุดนี้นิดนึง ใส่กับทรงผมนี้ก็เข้า โมโหอะไรเราฮะ โมโหเลยนะ เอฟเฟกต์ที่เสื้อนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์วิงวับนะ สีทองสีเงินเห็นไหมนี่สีเงินตรงนี้ สีทองตรงนี้ แล้วก็เอฟเฟกต์รูปหัวใจนะ ที่ล็อกที่เป็นหัวกระต่าย ข้างหลังจะมี แครอท2อันนะครับ สื่อถึงวันอีสเตอร์นั่นเอง ส่วนรองเท้าก็จะคล้ายๆกับตัวผู้ชายนะครับเป็นบูทสีดำแล้วก็แต่งด้วยสีทองกับสีแดงนี่ ดูส่วนที่เหลือกันบ้าง จริงๆใส่ชุดนี้ก็เข้าแต่มันเวอร์ไปหน่อย มันเวอร์ไปหน่อย นี่กันแล้วกัน ไม่ได้ กางเกงมีถุงน่องนะ อันนี้กันโอเค part ต่อมา part ที่3เป็นทรงผมนะครับทรงผมก็สวยอันนี้เป็นทรงผมสีอารมณ์แบบสีวายๆหน่อยนะไวน์แดงอะไรอย่างนี้นี่ ข้างในเหมือนจะเป็นแบบทำไฮไลท์สีข้างในด้วยข้างในเป็นม่วงข้างนอกเป็นแดงๆชมพูชมพูแดงๆแล้วก็มี ที่คาดหัวรูป หูกระต่ายนะนี่เด้งได้ด้วยนะ หัวนะหัวให้ดูหัวนะเด้งได้ ดูงี้เดี๋ยว นี่เดี๋ยวหัวเด้งได้เห็นไหม นะ ต่อมาตัวกางเกงนะครับกางเกงก็เป็นขาสั้นข้างหนึ่งยาวข้างหนึ่งนะครับแล้วก็มีถุงน่องขาดอยู่ที่ขาขวาขาซ้ายจะเป็นกางเกงแหวกขานะครับรูปเป็นแบบคล้ายๆข้าวหลามตัดนะอยู่ที่ฝั่งขาด้านซ้ายนี่รัดรัดรัดนะกางเกงตัวที่สวยนะเอาจริง นะสวยนะใส่ได้กับชุดอีกเยอะแยะมากมาย เพราะมันเป็นกางเกงสีดำอ่ะ ปะเป็นเกงสีดำแล้วทรงมันสวยทรงมันเข้ารูปอ่ะ อยากใส่กับอะไรก็ใส่เถอะจริงๆสวยๆ ลองใส่ทั้งชุดให้ดู จะได้เยอะแยะ นะ กางเกงสวยเกงสวยเลยนะครับ นี่โอ้ยจะจามแป๊บนึงนะ ใครนินทาแน่เลย นี่เห็นไหม นี่ นี่ตัวนี้ตัวอะไรวะ อ๋อเก่า โอเคนะครับตัวนี้ก็อยู่ในตู้ diamond นะครับอยากได้ก็ใช้ตั๋วสุ่มได้นะครับซึ่งก็ตั๋วก็มีแจกอยู่ช่วงนี้นะครับก็ไปสุ่มขอให้ดวงดีๆกันทุกคนนะครับต่อจากชุดนี้นะจะมีกิจกรรมเติมเงินด้วยกิจกรรมเติมเงินเนี่ยจะมาตั้งแต่วันที่ 13-15 นะครับ3วันด้วยกันซึ่งของในกิจกรรมเติมเงินเนี่ยจะมีทั้งหมด2อย่างด้วยกันนะครับอันแรกเนี่ยจะเป็นตัว นี่ Airboard นะ Airboard Divinity Board นะนี่ เหมือน Airboard เทพ นะเป็นรูปคล้ายๆแบบดาบ นะคล้ายๆดาบ บินลงมาก็จะเท่ๆหน่อย ใครอยากได้บอร์ดดาบนะอันนี้ก็คล้ายๆบอร์ดดาบเหมือนกัน ตัวนี้เติมเงินราคา299นะครับก็จะได้ airboard อันนี้ไปเลย สวยปะสวย ส่วนอีกอันนึงนะครับอีกอันนึงก็จะเป็นการเติมเงินแบบ499นะครับจะได้ skin รถคันนี้นี่ Skin รถสปอร์ต อารัมดิอุสอารัมดิอุสเจ้าแห่งความเร็ว ตัวนี้บวก stat ด้วยนะครับ แล้วก็เติมเงินเพียงแค่ 499 เปลี่ยนโมเดลด้วยนะครับ เปลี่ยนโมเดลด้วยปกติรถจะเป็นโมเดลนี้ใช่ไหมก็จะมีแมคลาเรนเปลี่ยนโมเดล เปลี่ยนโมเดลนะครับ นี่ มีบูย่าเปลี่ยนโมเดล แล้วก็มีคันนี้เปลี่ยนโมเดลนะครับ มีปีกข้างหลังด้วย ตัวนี้จะ เพิ่มความเร็วสูงสุด ลดความเสียหายที่ได้รับ แต่ว่าเวลาชนเนี่ย damage จะเบาลงนะครับ ก็คือ damage ตอนชนจะเบาลง แต่ว่าถ้าเกิดเราขับรถแรงๆเนี่ยตอนชนมันก็ไม่เบาอยู่แล้วมันก็น่าจะตายนะ เดี๋ยวเขาไปขับให้ดูนิดหนึ่งละกันในโซนฟรีสไตล์นะครับ ตัวนี้ราคา 499 เพชรมาพร้อมกัน 13-15 เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องเติมเงิน 499 ก็จะได้ทั้ง airboard ด้วย แล้วก็ skin รถคันนี้ด้วยนะครับ ไปไปไป ต้องมีคนวิ่งตามมาแน่เพราะชุดสวย นะดูมีเอฟเฟกต์วิงวิงมีเอฟเฟกต์หัวใจน่ารักชุดนี้ กางเกงสวยจริงเกงสวยจริงทรงผมก็น่ารัก นี่ดูทรงผมนะ เกงก็มีติดไว้ไม่เสียหลายไม่เสียหายเพราะว่าไปใช้ได้ชัวร์ๆกางเกงตัวนี้ ปั๊บ บอกเลยฝีมือขับรถระดับเทพเซ็ตปุ่มขับรถไว้หรือเปล่าดีกว่ายังไม่รู้เลย เรียบร้อยนี่ฮะ มีเอฟเฟกต์เป็นแบบปีกนะ โอ้โห ปั้งชน นี่นะครับดูรถให้ดูชัดๆชนคนตายแน่เนี่ยไหนบอกว่ารถ damage เราดูข้างหน้ามันแหลมขนาดนี้ ชนแล้วใครจะรอดเนี่ย ตายพอดี นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ใครอยากได้ชุดตู้ diamond ก็ไปสุ่มน่ารักนะครับใครอยากได้รถอยากได้ airboard ก็ไปเติมเงินนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาที่กิจกรรม
Don't underestimate me.
เติมเงินมาน้องเช็คให้ดีก่อนนะครับว่ามันมีขึ้นหรือเปล่าว่าเอ้ยกิจกรรมเติมเงินมาแล้วนะอย่างนี้ถ้าเกิดบางทีมันยังไม่มาอย่าเพิ่งเติมนะครับอย่าเพิ่งเติมมันอาจจะแบบว่าเวลามันอาจจะผิดพลาดได้ถ้าเกิดน้องเติมไปอาจจะต้องรอของเขาส่งให้ใหม่หนึ่งรอบนะครับก็ฉะนั้นก็ อย่าเพิ่งนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันมีกิจกรรมขึ้นแล้วว่าเติมเงินได้รับของแล้วเงี้ยตรงนี้ก็เติมได้เลยนะครับเติมได้เลย สำหรับวันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย